พาเพลินแม่ขอยูนิคอร์นน่ะแม่จะเอามาขยับขาเร็วเอามาให้แม่ แม่ขอ แน่ ดูอ่ะไปเล่นตัวอื่นไปเห็นไหมมันขาดเนี่ยไปเล่นตัวอื่นไป ไปเล่นตัวอื่นได้ไปไปไป โอ้ย อ่ะขุดไปสิ จะขุดไม่ใช่เหรอเอาให้มันขาดไปเลยผ้าผืนเนี้ย เออขุดไปเลยที่นอนอ่ะ ที่เพิ่งกลับขึ้นมาจากไปฉี่ค่ะเห็นไหมเห็นไหมมันจะไม่เหมือนแพนด้าที่ว่าละแม่โอเอากล้องมาจ้องถ่ายข้างหน้าเนี่ยแพนด้ามันก็จะขุดไม่สนอะไรเงี้ยแต่พาเพลินนี่พอเอากล้องมาตั้งจะขุด ตั้งถ่ายเวลามันขุดอย่างเงี้ยมุมเนี้ย ไม่ได้เลย ไม่ใช่ป้าหรอกลุงเล็กเขาอยู่ข้างนอกไม่ต้องกังวลป้าเขาเก็บของยังไม่เสร็จ ไม่เชื่ออีกละ ไม่ใช่นู่นน่ะข้างล่างเขายังเปิดไฟอยู่เลยลูก เมื่อกี้ก็เพิ่งเจอเขาจะอะไรนักหนา มาลุงเล็กเขาเข้าห้องน้ำเขายังไม่มาหรอก จะอะไรขนาดนั้น ฮะนอนนิ่งๆรอไป เข้าใจไหม โอ้โห หุนหวย หงุดหงิดหุนหวยหุนหวยแปลว่าอะไรแปลว่าหงุดหงิดนะคะงุนง่านอย่างเงี้ยค่ะ ใจไหม เออดูตามตาประหลับประเหลือก แม่ อะไรจะขนาดนั้นพัดลมมันเด็ดมันหนาวไปเปิดพัดลมให้แม่หน่อยได้ไหม ไปปิดพัดลมให้แม่หน่อยได้ไหมแม่ลุกไม่ได้อะ ได้ป่ะ โอ้โห อ่ะนอนนอนนอน มา ให้แม่หอมก่อน มาเร็วๆเร็วๆหอมก่อน ขอหอมก่อนมาหอมก่อน อ่ะไป ให้หอมอีกป่ะหอมอีกป่ะให้หอมอีกป่ะให้หอมอีกไหมให้หอมอีกไหม <laughs> สะดีสะดิ้งจริงเลยโอ้เป็นปลากระดี่ได้น้ำเลยนะ อือหือ สะดีสะดิ้งสะดีสะดิ้ง
ถึงอะไรวะ ถึงอะไรวะ แล้วขู่ทำไม
คำรามแล้วคำราม เออ <laughs> เอาไปนู่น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 ถุงนู้นถุงนู้นถุงนู้นเร็ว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 ให้จบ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 
ไปหาแม่ก่อนไปหาแม่ก่อน
อ่ะแม่หอมก่อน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 แล้ว
หาแม่ให้แม่ก่อน ไปหาแม่เขาก่อนให้แม่เขาก่อน
แม่หอมก่อนแม่หอมก่อน อ่ะไป
จะหมดแล้วเนี่ยอย่างนี้
ก็เดือนหนึ่งพอดีอ่ะ
รออยู่ตรงนั้น รออยู่ตรงนั้นรอนะ รอ กินได้เก่งมากรออยู่งั้นนะ กินได้เก่งมากรออยู่ตรงนั้น รออยู่งั้นนะ กินได้เก่งมาก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะเยอะเยอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะไปสวัสดีป้าไหมเนี่ย
แล้วเนี่ย กินแล้วจะมึนเนี่ยใส่ยาอะไรไปเนี่ยฮะ
เร็วคนเก่งสวัสดีก่อน
สวัสดีก่อนเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะก่อน
พาเพลิน
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว เร็ว
ไม่ทำ
เร็ว
โอ้ย
ทางนู้นน่ะ
<laughs>